เอาไปเลยอีกหนึ่งเรื่องนะครับนี่เรื่องของวันอังคารที่ผ่านมาครม.เห็นชอบมากลึงค่าไฟฟ้านะสี่บาทสิบแปดตังค์เนี่ยต่อหน่วยตั้งแต่กันยาถึงธันวาหกเจ็ดนี้นะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลเนี่ยต้องไม่เกินสามสิบสามบาทต่อลิตรด้วยนะเรื่องนี้เป็นปัญหากันบ้างจากมติครม.เห็นชอบให้กลึงราคาค่าไฟฟ้าและก็น้ำมันดีเซลนะครับซึ่งการกลึงค่าไฟฟ้าในกลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่เกินสี่บาทสิบแปดตังค์ต่อหน่วยหรือเท่ากับค่าไฟฟ้าเรียกเก็บในปัจจุบันนะครับอ่าและก็กลุ่มเปราะบางจะช่วยค่าไฟฟ้าที่ใช้ไม่เกินสามร้อยบาทต่อหน่วยต่อเดือนนี้แหละครับอ่าใกล้คงไว้ที่สามบาทเก้าสิบเก้าตังค์ต่อหน่วยนะครับในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้รวมทั้งหมดสี่เดือนซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องนะครับจากมาตรการการ
อืม
ส่วนลดค่าไฟฟ้าเดิม
อืม ค่ะ
โดยจะสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมนี้ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งเนี่ยบริหารจัดการอัตราค่าไฟฟ้าเรียกเก็บเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่สี่บาทสิบแปดตังค์ต่อหน่วยส่งเนี่ยกลึงอัตราไฟฟ้านะครับสี่บาทสิบแปดตังค์ต่อหน่วยนะครับและก็ซ้ำเนี่ยให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าสิบเก้าตังค์เข้าไปกับสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
ห้าตังค์ต่อหน่วยนะครับ
ห้าสตางค์ ค่ะ
แก่ผู้ใช้ไฟบ้านที่อยู่อาศัยไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะครับ
ค่ะสำหรับมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะทางครม.ให้ตรึงน้ำมันดีเซลไม่เกินสามสิบสามบาทต่อลิตรไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ค่ะเป็นระยะเวลาที่กองทุนน้ำมันก็บอกว่าจะแบกรับไว้อยู่นะหลังจากนี้ก็จะดูสถานการณ์และก็มาตรการที่จะดูแลค่าน้ำมันอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะหารือกับทางกระทรวงการคลังอีกที่ว่าจะมีการใช้แนวทางในการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเข้ามาเป็นมาตรการเสริมหรือไม่หรือว่าอาจจะมีมาตรการอื่นๆที่จะเข้ามาช่วยในการตรึงราคาน้ำมันเพิ่มเติมนะคะส่วนน้ำมันเบนซินค่ะตอนนี้ก็กำลังเดินดำเนินการแก้ไขซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการร่างกฎหมายในการกำหนดเพดานราคาน้ำมันก็จะมีการเร่งทำกฎหมายในส่วนนี้และก็คาดว่าไม่เกินไม่ทันช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเข้าเสนอสภาอีกครั้งค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดค่ะ
ครับ
ราคา ค่าไฟฟ้าหรือว่าราคา ค่า เอฟ ที เนี่ยนะที่เราเรียกว่าค่า เอฟ ที นะครับอยู่ที่ สี่บาท สิบแปดสตางค์ต่อหน่วยนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นเป็นเป็นกลุ่มที่ทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็จะคง กลึงราคาไว้ที่สาม สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ต่อหน่วยนะครับ ส่วน ราคา น้ำมันดีเซลนะครับก็ทางกระทรวงพลังงานจะ เสนอครม.นะครับให้พิจารณาคงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ สามสิบสามบาทนะครับจะไม่ให้เกินนั้นนะครับการ ช่วยลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะฮะซึ่ง ราคาซึ่งซึ่งในช่วงนี้เราเองเราก็ทราบกันว่าทั้งราคาสินค้าแล้วก็บริการด้านต่างๆนะครับต่างก็ปรับตัว สูงขึ้นนะครับเนื่องจากอ้างราคา ต้นทุนด้านพลังงานเป็นเหตุนะครับเพราะฉะนั้นทางกระทรวงพลังงานเนี่ยเราเองเราก็จะหา ก็พยายามที่จะหาทางช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
อืมนะครับอ่ะ